พร้อมโดดเลยอะ
เฮ้โยสวัสดีครับผมดูผมเบอร์กอชอกับช่องอย่าลั่นสิสายลุย วันนี้นะครับ เราก็แบบวันลอยกระทงเราก็มีกระทงเท่ๆเจ๋งๆอะครับ ก็แบบเหนือคนอื่นคนอื่นเขาลอยเป็นคู่เหรอ
ลอยเป็นขี้
ผมลอยคนขี้
อ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็แบบกระทงคนอื่นเขาก็แบบช่วยกันถือโอ้หนักมั้งนะช่วยกันถือเหรอฮะ
หนักหนักหนักเราแบบไหนเราแบบไหน
โอ้นี่เราหนักของแท้แน่เลยนี่เดี๋ยวพามาดู
เฮ้ยรีบเหรอ
หารีบดิ
แค่กระทง
โอ้โห
โอ้โห
กระทงไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
กระทงไม่เหมือนใครอยู่แล้วพวกเราแทนแทนแทนนี่ไงเป็นไงเป็นไง
นี่กระทงอันนี้ไม่ต้องลอยไม่ต้องปล่อยลอยค่อยๆปล่อยนี่ไปทั้งคนทั้งไอ้นี่ในกระทงเลย
แน่นอน
พร้อมบินพร้อมบิน
ดูแค่เทียนก็เหลือแล้วแค่เทียนนะ
โอ้โหเบลเลอร์
แต่เอาจริงๆนะคันนี้ก็แบบจัดสเปคมาเยอะอยู่อ่ะ
จอดตายไปหลายเดือนน่ะเอาแค่นี้ดีกว่า จอดตาย เก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวเปียก เฮ้ยรถเรามีทะเบียนมีทะเบียนมีเล่มนะมาเก็บให้พี่หน่อยมึงมานี่ดิ เด็กฮัก นี่ ทำหน้าคนห้าว นี่แหละจะยืนอย่างนี้เลยขับไปอ่ะ อย่างเงี้ยอย่างนี้เลย
โดนน้ำเลย
โอ้โห คนนี่ตีลังกาเลยจริงๆ
วันนี้เราจะไปลงร้านตรงไหนดี
ทะเลเลยปะล่ะเอาทะเลเลยปะ
ทะเลไหมเอา
เละ
วะทะเลนะเฮ้ย
ไม่บอก
เอาบอร์ดนี่พอแล้วบอร์ดนี่พอแล้ว
ไม่เอาเหม็นไอ้เหี้ยบอกนี่ไม่เอาเหม็นน้ำเยี่ยวไอ้มาร์กไอ้
โอ้ย
น้ำเยี่ยวไอ้มาร์ก
โอ้น้ำเยี่ยวพี่ต่อท่อกันลง
อันหลายๆคนนะก็คลิปไม่ได้ลงมานานถามว่าเอ้ยน้องแอปเปิลแดงเขียวไปไหน
โอ้ยพัง พังพังทั้งพังทุกคนเลยอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวพามาดูเดี๋ยวพามาดู
และอย่างที่ไม่ได้ไปนะมันติดผู้หญิงอย่างนั้นชวนก็ไม่ไปไหนเลย
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่
แค่บอกว่าไปออกทริปไปออกทริปตากล้องเหมือนกันไอ้วิวอ่ะไอ้วิวอ่ะ
นี่รถตากล้องก็พังเหมือนกัน
รถตากล้องก็พัง
จอดเน่าหมดเลยครับ
จอดเน่าเลยเน่าหมดเลยรถคนก็
เน่าทุกคัน
นี่คันนี้ก็เน่าหมดเลย เอาละ
เบาเบาเบามึงเบิกใหม่กันเหรอ
นะ
ก็โอ้ดูดิทำดูดีอยู่คันเดียวอ่ะมีคงพร้อม ดูรถไอ้เฟิร์สโอ้อย่างเน่า
อะไรอ่ะคนเนี่ยเขารักรถเขาจะทำอย่างนี้แต่พวกเนี้ยเขาไม่รักรถ
อ๋อ อ๋อโอ้
จอดมั่วทั่ว
เฮ้ย
ก็ดูดิอ่ะ
ฝุ่นขึ้นว่ะ
ไม่รักรถอ่ะรถรู้จัก
ใช่ไหม เนี่ย
ขึ้นหมดแล้วอ่ะ
รักเลย ใช่ไหมนะฝุ่นขึ้นนะ ขึ้นเต๋อแหละมึงเอาไงเก็บไว้ดีๆเดี๋ยวมันนี่เดี๋ยวมันหาย
ก็ จะรอดูอ่ะว่าใครจะหมู่ใครจะจ่าใครจะหัวใครจะกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวทำเยอะไงทำเยอะไง
อุ้ย
ทำเยอะไงรอบเนี้ยเราก็ลูก เล็กๆอ่ะ
อยากโดนแดกอ่ะครับผมอยากโดนแดกอ่ะ
โดน มึงโดนกูอยู่แล้วรอบเนี้ย
โอ้โห
ไปเอาช่างเดียวกันขิงได้ไง
โอ้โห
นะ
อืม
ขิงไงนี่ดีกว่า ขิงไอ้วิวเนี่ย
เออเนี่ย ขี่ตากล้องเนี่ย
ไอ้ตากล้องเนี่ย
ขิงไรผมรถเดิมๆเนี่ย
ทำหมด
คันนี้ทำอะไรบ้างนะคันนี้ทำอะไรบ้างนะ
แคมท่อสเตอร์
ไอ้แคมท่าเตยอีกแล้วได้ข่าวคันนี้56 56แพ็คเดิมสี่วาล์วดิเราอ่ะ
เฮ้ย มันจะทำสี่วาล์วเลยได้ข่าว
เฮ้ย
จะทำสี่วาล์วนะฮะ
สตาร์ทนะสตาร์ทนะกุญแจมาไหนเนี่ย
เกาะตรงไม่ให้ ดูเกิดรถคันนี้ช่องมีสัญญาณไหม ไม่มีว่ะรอบเนี้ยทุกครั้งมันจะพกถุงยาง
เฮ้ยพูดไป
รอบนี้ไม่มี
พูดไปพูดตัว
ใช่ป่ะมาร์คใช่ป่ะคำถามไอ้นี่มันรู้เนี่ยใช่ป่ะมันชอบมันทำอะไรคนนะ มึงอย่าอือดิมันชอบทำอะไรมันชอบอือใช่ไหม
มา แวะปั๊มนี่กดแต่ถุงยางอ่ะ
อ๋อ
อ๋อใช่
แวะปั๊มกดถุงยางอยู่คลิปนั้นน่ะ
อ๋อ
แล้วเมื่อวานมันพาผู้หญิงมาจะได้ปะ มันมามึงไม่เห็นจริงเหรอ
ไม่เห็นผมไม่ได้เข้ามา
โอ้จบแล้ว
โคตรมั่วเลย
โอ้เราไปดูรถเราก่อนดีกว่าเราจะไปไหนเพื่อน
ไม่มีชัวร์
โคตรพลาดเลย ที่ดูรุ่นป้ายเหลืองวะ เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าไหม
ไปลองขี่ก่อนไหมไปลองขี่ก่อนนะ
มาเลยตาดิ เดี๋ยวขี่ให้ดู แล้วกูตามไงนะ
โอ้โหกระทง
กูจะขับยังไงวะเนี่ย
กูไม่น่าติดดอกไม้เลย
ดอกไม้ไปหมดแล้วเอาดี ทิ่มกูแล้วเนี่ย กูยืนเลยจริงๆยืนเลยเหรอ พร้อมโดดเลยนะ ไม่ใช่มันขับยากว่ะจริง แล้วกูจะลงยังไงเนี่ย ขับโคตรยากเลย
ได้ข่าวคันไหนนะที่วิ่งจมอ่ะ
คันนี้
นี่ไง
วิ่งจม
จมโชว์แน่เราดูเลย
คันนี้วิ่งจม
จมคนอื่นจมเท่าไหร่นะ คนอื่นเขาจมไหมฮะ
จมไหม
นี่เราจมคันเลย
จมคันทั้งคัน
จมทั้งคันเลย
แต่มันจะจมหรือเปล่า
เขามี ชูชีพ
ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปนี่เลยว่ะ เราไปลอย
แล้วเดี๋ยว
วันนี้วันลอยกระทงเราต้องไปลอยกระทงวันนี้ใช่ไหม
แถวนี้เขามีงานด้วยเดี๋ยวว่าจะไปลอย
จัดงานเรามั่ววันงานวันนี้
คนอื่นเขา
ไปดีกว่าไปละไปกันนะ โอ้ ชื่อเบรกหน้าไม่อยู่ด้วย โอ้นุนบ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 ุน เขาลอยกันที่ไหนอะแต่เราลอยเร็วไงเราต้องมาก่อนใคร ไอ้เขาจะด่าเราวะเนี่ยไอ้มาร์ค เขาจะด่าเราวะเนี่ย ลอยกระทงลอยกระทง เขาจะด่าเราวะเนี่ยลอยกระทง เขาจะด่าเราวะเนี่ยลอยกระทงเนี่ย มันไม่ลอยครับ มันหาย ตีลังกาไม่ทัน ตั้งรถดิตั้งรถชนรถหน่อย มันไม่ลอยอ่ะเฟิร์สทำไง ไป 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 ตีลังกาช่วยโชว์ด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยตีใจก่อน เดี๋ยวนะ
ท้ายตานีอ่ะ
ท้ายตานีแรงปะล่ะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง